อ่ะอ่ะจะไปไหนกัน เอาเอาเอางั้นขอไปด้วยสิ หุยจะไปไหนกันนะเนี่ยตื่นเต้น อุ๊ยอุ๊ยที่คุ้นๆน่ะ ซี เจ มอ นี่เอง ว่าแต่วันนี้ทีม ที แม็ก มาทำอะไรกันที่ ซี เจ มอ มาดูกัน ขอเริ่มตั้งบูธก่อนเลย ฮึบฮึบตั้งบูธยังไม่ทันเสร็จก็มีคนมาสอบถามเกี่ยวกับเวลโฟมเยอะแยะเลย วันนี้เป็นวันเปิดสาขาใหม่ของ ซี เจ มอ คือสาขาซอยจะโสด
กับซีเจมอสาขาซอยจ่าโสดนั่นเองนะ
ยินดีด้วยนะคะ ทีแม็กทีมก็เลยมาออกบูธแนะนำและให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เวลโฟม ซึ่งก็มีขายอยู่ใน ซี เจ มอ ด้วยนะนี่ไง ท่านใดที่สนใจหาซื้อได้เลยที่ ซี เจ มอ ใกล้บ้านคุณทุกสาขา มาบอกว่าเวลโฟมพองตัวได้ดีแค่ไหนพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ ก็ฉีดโชว์กันไปเลยจ้าที่ข้างหน้า ซี เจ มอ แบบนี้เลย ขยายตัวให้เห็นกันไปเลยจัดจะเล่นเอาคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแปลกใจกันไปเลย ก่อนเข้าไปซื้อของยังแฟบๆอยู่เลย ออกมาแป๊บเดียวฟูขนาดนี้แล้ว แบบนี้มันก็เลยต้องเซิ้งบวงสรวงให้กับน้องเวลโฟมที่ขยายตัวได้ขนาดนี้กันสักหนึ่งกลุ่ม เดี๋ยวจะหาว่าเรามาเซิ้งกันอย่างเดียวไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา เรามาให้คำแนะนำในการใช้งานเวลโฟมให้มีประสิทธิภาพที่สุดให้กับคนที่สนใจกันด้วยจ้า เอานี้คุณพี่เอาไปเลยสองกระป๋อง ขอพักเติมความสดชื่นสักนิดนึง เอาชน สดชื่นแล้วก็มาเซิ้งเรียกแขกกันต่อจ้า เฮียเฮีย T-Vlog รอบหน้าเราจะพาไปไหนรอติดตามกันได้ แต่วันนี้ไปก่อนนะ บาย